สวัสดีค่ะ พี่ปาริดาหรือพี่เอ็ดดี้นะคะ พี่ได้เข้าคลาสเรียนในคอร์สออนไลน์ของครูจอย ชื่อว่า ไลฟ์แล้วรวย พี่มีความประทับใจในคลาสนี้ คลาสนี้เป็นคลาสแรกที่พี่ ได้ ลงเรียนออนไลน์แบบนี้ และโชคดีที่ได้เจอครูจอย ครูจอยตั้งใจสอนอย่างมาก และ เนื้อหาที่ครูจอยนำมา สอนนักเรียนก็เป็นเนื้อหาที่ครูจอย ได้ใช้ในประสบการณ์จริง และ ครูจอยได้นำ ความรู้จาก ห้องเรียนต่างๆที่ครูจอยมีประสบการณ์นำมารวบรวมเรียบเรียงให้นักเรียนได้เข้าใจได้ง่ายๆ และ เทคนิคที่ครูจอยให้หลายๆเทคนิคเป็นเทคนิคที่เราไม่เคยรู้มาก่อน และใช้ได้จริง เพราะครูจอยได้ทำมาแล้ว ส่วน บรรยากาศในห้องเรียน ครูจอยเป็นครูที่ อารมณ์ดีและเราจะได้ยินเสียง ที่สดใสรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะทุกคลาสเรียนทำให้เราไม่เบื่อ และเราก็มีความ ตั้งใจที่จะเรียนพร้อมไปกับครูจอย ครูจอยได้ผลักดันให้นักเรียนมีความ กล้าและ มีความมั่นใจในตัวเองที่จะออกมาไลฟ์สด ในโลกออนไลน์ และครูจอย ได้ให้ทั้งกำลังใจและชี้แนะ ในสิ่งที่เรายังขาดอยู่ กับราคา ที่เราจ่ายไปไม่ต้องพูดถึงนะคะ มันเทียบกันไม่ได้กับ ความรู้ที่ครูจอยได้รวบรวมเรียบเรียงให้เราได้มากกว่าร้อย เราจ่ายไม่ถึงร้อยแต่เราได้มากกว่าร้อย ลงเรียนเถอะค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่คุณจะได้ปลดล็อกจากความกลัวหน้ากล้องที่เราเห็น เราจะได้โลดแล่น ไปใน ยุคของ สมัยใหม่ และได้ใช้ ความสามารถ และประสิทธิภาพที่เรามีอยู่ ไปปลดล็อก กับคลาสเรียนนี้กับครูจอยกันนะคะ และหวังว่าทุกคนจะรีบลงเรียน ไปกับครูจอย อยากจะบอกครูจอยว่าพี่ขอบคุณมากที่ครูจอย ได้ตั้งใจ สอนพวกเราและให้เทคนิคดีๆ พร้อมทั้งให้ความสุขในทุกวันที่เรียน วันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วพี่คิดว่าต่อไปเราจะได้เจอกันในคลาสของครูจอย อีกหลายๆคลาสเลยนะคะ วันนี้ ก็แชร์ประสบการณ์ดีๆกับ คลาสเรียนของครูจอยกันค่ะ